DKK เพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่ผู้ขาย ติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง รายละเอียดลงไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอ บ้านสองหลังพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตารางวา เอกสารเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะครับ พิกัดตั้งอยู่ตำบลพลับพลาไชย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ตัวบ้านเป็นบ้านน็อกดาวน์สองหลัง ขนาด สามคูณสี่ ทั้งสองหลังเลยนะครับ มีห้องน้ำไว้แล้ว ที่ดินหน้ากว้าง สิบสาม เมตร ลึก สี่สิบห้า เมตร มีเพื่อนบ้านไม่เปล่าเปลี่ยว การเดินทางสะดวกมากนะครับ ระบบสาธารณูปโภคครบครันน้ำไหลไฟสว่าง ใกล้อนามัยพลับพลาไชย สอง กิโลเมตร ใกล้ปั๊มน้ำมันเอสโซ ห้า กิโลเมตร ใกล้ตลาดนัด หนึ่ง กิโลเมตร ที่ดินสวยมากๆนะครับ จัดสรรไว้อย่างดี วิวเขาชัดเจน พร้อมอยู่อาศัยเลยนะครับ ราคาท่านเจ้าของเปิดไว้ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ถือว่าราคาดีมากๆเลยนะครับ กับบ้านสองหลัง พร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตารางวา เพื่อประโยชน์ของท่านไปสถานที่จริง ติดต่อกับผู้ขายล่วงหน้าที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า สาม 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 แปด นะครับ DKK เพียงสื่อกลางชี้เป้าให้กับพี่ๆเท่านั้น ติดต่อกับผู้ขายล่วงหน้าเลยนะครับ สนใจลงโฆษณาบ้านและที่ดินทักแอดมินมาได้นะครับ ก่อนจากกันฝากพี่ๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ DKK สื่อกลางบ้านและที่ดิน ขอกราบขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ